สวัสดีมีความสุขค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาดูพลังงานของคนที่คุณรอคอย ในที่สุดคุณจะได้พบกับเขา แล้วคนคนนั้นเป็นใคร ใช่คนของคุณหรือเปล่า วันนี้เป็นคู่ของใครมาดูกันนะคะ พลังงานของคนที่คุณรอคอย คนคนนั้นนะคะ มาดูพลังงานที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ พลังงานเกี่ยวข้อง มีใครเกี่ยวข้องกันบ้าง เห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไพ่ขึ้นมา Wheel of Fortune โอ้ ไพ่ The Victory หกไม้เท้า แล้วก็เห็นอีกใบแวบๆอ่ะ เนี่ย ไพ่สองถ้วย ทุกคน พลังงานสามใบนะคะ ที่ออกมาเนี่ย เหมือนแบบว่า ฟ้าเป็นใจเนาะ ในที่สุดคุณจะได้พบกับคนที่คุณรอคอย พลังงานของคนที่เกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ถ้าคุณนะคะ เป็นคนที่แบบว่าดึงดูดนะคะ ถูกดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้นะ ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เขาเรียกว่าชะตาฟ้าลิขิตให้คุณได้พบเจอนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบุคลิกลักษณะคนคนนั้นน่ะ เขามีบุคลิกลักษณะอย่างไรนะคะ เป็นคนของคุณหรือไม่ แต่จะบอกว่าเส้นทางความรักของคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปของคู่รักคู่แท้ที่จะประสบความสำเร็จในความรักอย่างแน่นอน แล้วมันเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณทั้งคู่นะคะ มาพบเจอกันและรักกันตั้งแต่แรกเจอนั่นเองนะคะ มาดูพลังงานนะคะ ของเขาก่อนนะว่าเขาเป็นใครนะคะ ไพ่ขึ้นมาน่ารักมาก มาดูนะคะว่าคนคนนั้นมีบุคลิกลักษณะอย่างไร ขอ ขอกันห้าใบนะ คนที่คุณจะได้พบเจอกับเขา คนที่คุณรอคอยนะคะ ในที่สุดคุณจะได้เจอกับเขาแน่ๆ อ่า มาดูกัน พลังงานของเขาเป็นใคร โอ้ย เป็นคู่รักทวินเฟลมป่ะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกถึงเขาตลอดอะ มีความผูกพันถึงกันแล้วสื่อสารกันได้ด้วยใจไม่ต้องใช้คำพูด พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของคุณน่ะ มันเชื่อมโยงกันนะคะ มันเชื่อมโยงกัน มันเชื่อมต่อกัน แล้วก็มันสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ เป็นพลังงานของคู่ทวินเฟลมนะคะเนี่ย แล้วท้ายที่สุดลองมาดูสิคะ พลังงานใบต่อมานะคะ คุณอาจจะเคยกับคนคนนี้อาจจะห่างหายกันไป ตัดจบกันไป หรือเลิกลากันไปก่อนหน้านี้นะคะ มันมีพลังงานของการที่แบบว่าไพ่ The Tower คือมีมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว แบบอยู่ๆก็แบบเงียบหายไป เอ้ายังไง อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ มันเปลี่ยนแปลงไปแบบกระทันหันน่ะ มันเหมือนกับว่านะตอนนั้นนะคะ มันเป็นพลังงานของการที่แบบว่าอยู่ๆหายไปเงียบหายไป เนี่ยคนคนนั้นแหละ จะกลับมาในเส้นทางของคุณ แล้วคุณจะได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง คือคนคนนั้น แล้วพลังงานของคุณมันเหมือนกับว่า นึกถึงตลอด ผูกพันตลอด แล้วรู้สึกได้ตลอดนะคะ รู้สึกได้ถึงพลังงานของเขา ไม่ว่าเขาจะแบบว่าทุกโศกเศร้าเสียใจมีความสุขสนุกสนานนู่นนี่นั่นน่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกได้นะคะ ในพลังงานของเขา เอามาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะกับคุณทั้งคู่นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่เชื่อมโยงเชื่อมถึงกัน แล้วก็มันมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่มันมีเรื่องราวที่ไม่เป็นอย่างใจเนาะเกิดขึ้นนะคะ กับความสัมพันธ์ในในครั้งแรกก่อนหน้านี้นะคะ เอามาดูกันต่อนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะ ที่อยู่ห่างไกลจากคุณต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะ แต่พลังงานของเขาเป็นคนที่แบบว่าจริงๆแล้วเขาไม่กลัวอุปสรรคหรอกกับเรื่องราวของความรักนะคะ แต่ในจังหวะเวลานั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันยังไม่พร้อมเนาะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วย พลังงานนะคะ เหมือนฟ้าไม่เป็นใจอ่ะ มันก็เลยมีการที่แบบว่าต้องหันหลังให้กันไป เอามาดูพลังงานต่อนะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะพลังงานของเขากษัตริย์ถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่มั่งคั่ง พลังงานเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ ฐานะมั่นคงนะ แล้วอาจจะเป็นคนไกลด้วยนะคะ จังหวะเวลานั้นนะคุณอาจจะแบบว่า หันหลังให้กันนะคะ ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งที่ตอนนั้นนะอาจจะยังไม่พร้อมหรือมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ คนคนนี้แหละ พลังงานของเขาเนี่ยนะคะ นิสัยใจคอเขาเป็นคนที่แบบ จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่เหมือนกับเสน่ห์แรงมากนะ เสน่ห์แรงแต่เขามีเป็นคนที่จิตใจมั่นคงนะคะ เป็น เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่สุขุม อบอุ่น รอบคอบนะคะ เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะสุขุมแล้วก็เยือกเย็น อือหือ ในจังหวะเวลานั้นนะมันเป็นจังหวะที่แบบ ทุกอย่างมันไม่เป็นใจเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างอ่ะ คุณทั้งคู่อะนะคะ จะต้องแบบถอยห่างถอยหลังให้กันอย่างนี้นะคะ อ่ะทีนี้แหละ เนี่ยคือคนคนนี้ที่คุณจะได้พบได้เจอกับเขานะ อ่า นะคะ ใช่คนของคุณไหมนะ อาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ ในตัวตนของเขานะคะ ทีนี้เรามาดูกันสิคะว่านะคะ คนคนนี้นี่คือบุคลิกลักษณะของเขา เอาเรามาดูกันว่าตอนนี้ อ่า จะพบเจอกันนะคะ กับเขาคนนี้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ แล้วจะตัดสินใจอะไรยังไงจะได้เจอกันแบบไหน มาดูก่อนว่าพลังงานความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานคู่รักทวินเฟลม คู่นี้นะเป็นคู่ของโชคชะตาฟ้าลิขิต รักกันตั้งแต่แรกพบด้วยนะ เป็นพลังงานของความรักความผูกพันเหมือนบ้านนะ มันอบอุ่นเหมือนบ้าน เอามาดูความคิดของเขาที่คิดกับคุณตอนนี้นะ ตอนนี้รักคุณแล้วนะ รัก พลังงานขึ้นมาเป็นอัศวินถือเหรียญเนี่ย มันมีพลังงานของความรักที่แบบเป็นความรักมั่นคงเกิดขึ้นในใจนะคะ มาดูต่อสิ คิดอะไรกับคุณอะ อยากจะสร้างครอบครัวอยากจะแต่งงานอะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ตอนนี้พลังงานคิด คิดไปก่อนแล้วคิดไปไกลนะ มาดูต่ออีกใบหนึ่ง โอ้ยอยากแต่งงาน อยากจัดงานเลี้ยง งานฉลอง สมรสสมรักเนี่ย ประสบในความสำเร็จแน่ๆเลย คือเขาคิดถึงคุณ คิดไปไหนแล้วไหน คิดถึงเรื่องราวการสร้างครอบครัวและการแต่งงานนะคะ มาดูกันต่อนะ พลังงานความคิดของเขา แล้วขึ้นมาแปดดาบนะคะ มันมีเรื่องราวอะไรที่เป็นอุปสรรคขวากหนาม ที่มันหาทางออกไม่ได้นะคะ กับเรื่องราวที่แบบว่าพลังงานนะ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันแบบมันไม่ง่ายเลยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ กับการแต่งงานของเราทั้งคู่ หรือการสร้างครอบครัวของเราทั้งคู่ มันไม่ง่ายเลยนะคะ พลังงานนะ การรอคอย เขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้แล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเคยเลิกลากันไป หรือเคยพบเจอกันแล้วห่างกันไปนะคะ เป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานต่างต่างประเทศได้นะคะ พลังงานเนี่ยมีความรักมั่นคงให้กันแน่นอน แล้วเขาอะอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ แต่ว่ามันมีพลังงานของอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะ แต่เขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้แล้วเรียบร้อยนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ แล้วมาดูกันว่าเร็วๆนี้จะ action อะไรไหม ขอดูพลังงานเขานะคะ จะ action อะไรไหม แต่ท้ายที่สุดคุณได้เจอกับเขาแน่นอนนะคะ เพราะว่าพลังงานของคนคนนี้แบบเป็นคนที่แบบจะเดินทางมาหาคุณแล้วเนี่ย จะเดินทางมาหาคุณ แล้วตอนนี้มันมีพลังงานนะ พอคิดถึงคุณแล้วมันมีอุปสรรค เขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคให้ผ่านพ้นไปก่อนนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาวางแผนอนาคตกับคุณ เรามาดูกันดีกว่าว่านะคะ บทสรุปความรักของคุณทั้งคู่อะนะคะ มันเป็นยังไงบ้าง บทสรุป บทสรุป อ๋อ โอ้ พี่เมย์ดีใจออกนอกหน้าไหม ลุ้นน่ะ ลุ้นให้ เอฟ ซี อ่ะ คือแบบสร้างครอบครัวแต่ท้ายที่สุดบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นไงคะ มีครอบครัวอันอบอุ่นน่ะ ได้อยู่ด้วยกัน ได้ครองคู่ อ่ะ ได้ครองคู่อยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานที่แบบน่ารักมากเลยอ่ะ ขอดูใบต่อไปดิ ใบต่อไป โอ้ย ใบต่อไปเนี่ย คือคุณเป็นคนที่แบบว่า เนี่ยเขาหลงเสน่ห์คุณ หลงเสน่ห์ในความที่แบบคุณมีพลังงานดีๆด้วยนะคะ เป็นคนเก้าเหรียญน่ะ คนเก้าเหรียญคือพลังงานของคนที่แบบมีความพร้อมมากๆ เป็นคนที่รักตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ดูแลตัวเองได้ เข้มแข็งเก่งนะคะ เป็นคน เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงแกร่งนะ ชื่นชมตัวคุณมากๆเลย แล้วพลังงานขึ้นมาสามดาบนี่คืออะไร คุณมีใครอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ มันกลายเป็นว่าสิ่งที่ ที่จะพบเจออะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะได้เป็นคู่อยู่ด้วยกันแน่ๆ แต่อุปสรรคขวากหนามตอนนี้พี่เมย์เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วคือแปดดาบของเขาคือคุณอาจจะยังมีใครอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้ตัดขาดจากเขาอะไรเงี้ย หรือมันมีพลังงานของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องแวดล้อมอ่ะ กับคุณน่ะนะคะ กับการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่แบบว่าแปดดาบเนี่ยคือพลังงานของแบบคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องแวดล้อมหรือคนที่คนที่เข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันทำให้มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะพัฒนาเป็นไปได้ยากอะหรือมันมีคนแบบว่าไม่เห็นด้วยหรือว่ามีคนที่แบบว่าเรื่องเยอะอะเรื่องเยอะเรื่องแยะที่มาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไม่ใช่การตัดสินใจของสองคน แต่มันเป็นคนที่แบบมันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า ครอบครัวเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรเงี้ยมีความคิดเห็นเยอะแยะมากมายแล้วแบบ โอ๊ยจะทำยังไงดีจะหาทางออกออกลู่ทางไหนเนี่ยคือแบบว่ามืดแปดด้านจะเอาอะไรยังไงอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ถูกนะคะแต่พลังงานของคุณกับเขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่กันนะและสำเร็จในความรักสมหวังแน่นอนคุณจะได้เจอเขาได้อยู่กับเขาเป็นคู่กันแน่นอนแต่พลังงานอุปสรรคขวากหนามเนี่ยจะเป็นบุคคลที่สามไม่ใช่มือที่สามนะคะ ไม่ใช่มือที่สามเพราะพี่เมย์ไม่อ่านมือที่สามเพราะว่าไม่มีไพ่ Devil ขึ้นไม่มีเจ็ดดาบขึ้นเนาะ เดี๋ยวนะแต่มี High Priestess ขึ้นมี High Priestess ขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้มีพลังงานของคนที่แบบ อาจจะหลายๆคู่นะคะแล้วมันมีพลังงานของคนที่แบบมือที่สามด้วยบุคคลที่สามด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะพลังงานนี้ถ้าเคลียร์ออกไปได้นะคะมันเป็นพลังงานของคนที่แบบคู่รักคู่แท้ต้องเจอเนาะ เจอพลังงานของอุปสรรคขวากหนามนะคะเนี่ยเป็นพลังงานของมือที่สามหรือบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ของคุณนะเอามาดูใบต่อมาสิแล้วยังไงต่อ รอคอยที่จะแบบว่าเคลียร์พลังงานเนี้ยให้เรียบร้อยอะนะเป็นพลังงานของการที่แบบว่าขอจัดการเรื่องราวเหล่านี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแผนอนาคตนะมีกันแล้วเรียบร้อยแน่นอนแต่ว่าขอจัดการอุปสรรคปัญหาให้เรียบร้อยมาดูใบสุดท้ายเออ แล้วแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จแหละทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางเป็นไปอย่างถูกต้องชัดเจนนะคะเขาเรียกว่าอะไร ท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่สมหวังแน่นอนนะคะสมหวังแน่นอนแล้วคุณจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางมันจะถูกต้องทำนองคลองธรรมด้วยแล้วคุณน่ะจะได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะคะบุคคลที่สามหรือมือที่สามน่ะเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันก็จะจบลงมันจะผ่านพ้นไปนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าต้องรอจังหวะเวลาให้เคลียร์ให้เรียบร้อยซะก่อนนั่นเองนะคะคู่รักคู่นี้นะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของคนที่แบบว่ารอคอยซึ่งกันและกันและสามารถเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันได้นะคะสามารถสื่อสารกันได้ด้วยใจไม่ต้องใช้คำพูดนั่นเองนะคะกับพลังงานของคุณทั้งคู่และคนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยด้วยนะนะคะรอคอยที่จะได้พบได้เจอกับเขาแล้วท้ายที่สุดอ่ะคุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วได้พบได้เจอกันแน่นอนได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะแต่ว่าต้องผ่านอุปสรรครอคอยจังหวะเวลาอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ นานแค่ไหนแล้วพี่เมย์เอาพี่เมย์อ่านให้นะ พลังงานเนี่ยแบบมันเป็นปีขึ้นนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ต้องเคลียร์เนี่ยสามดาบเนี่ยต้องเคลียร์เยอะอยู่สามดาบกับแปดดาบ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็น Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune พลังงานของ Wheel of Fortune ก็คือมันเป็นพลังงานที่แบบว่าจะต้องเคลียร์พลังงานใช้เวลานานนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า Love อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ Love Message มาดูพลังงานนะคะ Romance Angel บอกว่าอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบเป็นไปอย่างถูกต้องแน่นอน ได้จดทะเบียนสมรสด้วยนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่พระขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของการที่แบบ อ่ะแต่ต้องรอคอยนิดนึง ต้องเคลียร์พลังงานของสามดาบกับแปดดาบให้ได้ก่อนนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ไพ่ Love Message ไม่ใช่ Love Message ไพ่ Romance Angel นะคะห้าใบ มาดูว่าไพ่ Romance Angel บอกว่าอย่างไรห้าใบนะ ขอพลังงาน Romance Angel บอกว่า stay optimistic about your love life นะคะ ให้คิดเรื่องราวที่แบบว่า คือคิดในทิศทางบวกอะคิดในทิศทางบวกนะคะ เราจะทำให้ความสถานการณ์นี้จบลงเร็วนั่นเอง ใช้พลังงานตัวเองดึงดูดนะคะ แล้วก็ keep an open mind นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดเราคาดหวังไว้นะคะ บางครั้งมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ให้เปิดใจยอมรับสถานการณ์ แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ดึงพลังงานในทิศทางบวกไว้ เชื่อมั่นในความรักในรักแท้นะคะ คุณประสบความสมหวังในความรักของคุณ แน่นอนไม่ว่าสถานการณ์ใดเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของการที่แบบว่ารักที่รักแท้จะต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วนะคะ มันเป็นแบบสูตรสำเร็จอะเขาเรียกว่าต้องเป็นสูตรสำเร็จอย่างเงี้ย คือมีทุกคู่เลยอะไม่มีคู่ไหนไม่เจอนะนะคะเป็นแบบเนี้ยทุกคู่เนี่ยพี่เมย์อ่านไพ่นะ คู่รักคู่แท้จะมีพลังงานแบบเนี้ย คือไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งคือเจอตลอดเป็นช่วงแบบ separation อะไรเงี้ยค่ะ แต่ separation ก็คือการแยกทางห่างกันไกลนะคะ จังหวะเวลาเนี้ยเราควรทำอะไร ห้ามตกอยู่ในความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจหรือความกังวลเด็ดขาด เพราะนั่นคือพลังงานลบเนี่ยสิ่งที่คุณทำได้ <coughs> เดี๋ยวกัน สำลักน้ำลายตัวเอง สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรคะสิ่งที่คุณทำได้คือต้องอยู่ในทิศทางบวกนะคะถ้าคุณอยู่ในทิศทางบวกและแน่นอนก็คือดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาสถานการณ์ก็จะจบลงเร็ว แต่ถ้าคุณนะคะมัวแต่แบบว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเมื่อไหร่มันจะแบบคือเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่แล้วถามแล้วก็กังวลแล้วก็ไม่มั่นใจคำว่าเมื่อไหร่ คือไม่มีกำหนดเวลานะนะ เข้าใจคำว่าเมื่อไหร่ไหมคะเมื่อไหร่คือไม่รู้มันไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นอย่าพูดว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีนะไม่จบนะ สิ่งที่คุณต้องพูดได้ก็คือ ทำตัวให้มีความสุขแล้วบอกว่า คือแบบขอบคุณนะสถานการณ์ที่แบบว่ามันจบลงแล้วมันผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วฉันมีความรัก ฉันมีรักแท้ ฉันเป็นรักแท้ มีรักแท้เคียงข้างอยู่ตรงเนี้ยฉันตลอดไป ฉันสมหวังในความรักอะไรเงี้ย ฉันมีความสุขกับชีวิตคู่ พูดไปเลยค่ะ พูดอะไร พูดสิ่งที่คุณต้องการไง พูดสิ่งที่คุณต้องการ คิดสิ่งที่คุณต้องการ จินตนาการสิ่งที่คุณต้องการ ที่อยากได้จากความสัมพันธ์นี้คืออะไร ให้ทำแบบนั้นนะคะ ยิ่งคุณแบบว่าสวมบทบาทเหมือนแบบแสดงละครอะในตัวเองว่าเออเขาอยู่ตรงนี้เขากินข้าวกับคุณ เขาอยู่ตรงนี้เขานั่งกับคุณ เขาแบบคุยกับคุณแล้วแบบมีความสุขเรามีความสุข ยิ่งคุณเห็นภาพด้วยใจอย่างชัดเจนนะ พี่เมย์จะบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงอย่างเร็วมากๆ ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณว่าคุณเชื่อมั่นและเห็นภาพชัดเจนได้ด้วยใจมากแค่ไหน คือใช้หัวใจมองภาพด้วยความรักด้วยคำขอบคุณด้วยความรู้สึกอย่างจริงจังว่านั่นคือชีวิตคุณน่ะ ถ้าคุณเป็นแบบนั้นได้นะ คุณจะดึงพลังงานสิ่งที่คุณเห็นด้วยได้ด้วยใจนั่นแหละ ให้เกิดขึ้นกับคุณได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าให้มีพลังงานลบ อย่าอยู่ในทิศทางลบนะคะ เพราะว่าพลังงานในทิศทางลบเนี่ยจะดึงเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวลบๆเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะ สแกนพลังงานตัวเองนะคะ พยายามที่จะแบบว่าตั้งสติกับตัวเองตลอดนะ เช็คตัวเอง ฉันลบหรือบวกตอนนี้ ฉันจะบวกเท่านั้นนะ ฉันไม่เอาลบนะ บอกตัวเองเสมอนะคะ ทุกเรื่องนะคะ แล้วชีวิตจะดีขึ้น Playfulness เนี่ย เป็นพลังงานที่แบบใช่เลย คือไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไร ให้ทุกคนแบบมองเลยว่า มันมีความสุขอยู่ได้ไงอะ ชีวิตมันก็แบบนู่นนี่นั่น แต่มันดูมีความสุขจังเลยเนาะ แล้วรู้ไหม ถ้าคุณยิ่งมีความสุขแบบ เขาเรียกว่ามีความสุขจริงๆ ไม่ได้เฟกนะ ให้มีความสุขจากภายใน ให้มีสติกำหนดพลังงานตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าอะไร พลังงานของเราจิตใจพลังงานของเราอ่ะมันโกหกไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร ถ้าเรามีความทุกข์อยู่ในใจแล้วเกาะติดอยู่ข้างในอ่ะ ความทุกข์นั้นก็ดึงดูดความทุกข์ แต่ถ้าคุณมีสตินะคะ มีสติแล้วอยู่กับปัจจุบันแล้วบอกว่าฉันจะเอาแต่ความสุขใส่ เอาแต่ความสงบ เอาความเบิกบาน เอาความสำนึกรู้คุณและความรักมาใส่กับปัจจุบันขณะ คุณจะลืมเรื่องทุกข์โศกเศร้าเสียใจปัญหาอุปสรรคขวากหนามความกังวลความไม่มั่นคงความกลัว มันจะไม่อยู่กับคุณ เพราะอะไร ปัจจุบันขณะที่ผ่านไปทุกวินาทีคุณใส่แต่ความสุข ความเบิกบาน ความแบบสิ่งที่คาดหวังในอนาคต แล้วรู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกว่าเป็นแบบนั้น คุณเอารู้สึกแบบนั้นนะใส่เข้าไป ทุกปัจจุบันขณะที่คุณก้าวไป คุณอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ พลังงานของคุณก็เป็นความรู้สึกทางบวก ในทิศทางบวก แน่นอนว่าคุณกำลังสร้างตัวเองให้อยู่ในทิศทางบวก เพื่อดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ ถ้าพลังงานคุณตกนะ แล้วคุณไม่ยอม control พลังงานตัวเอง ไม่เปลี่ยนพลังงานตัวเองนะคะ คุณจะดึงเอาอุปสรรคเข้ามา แล้วแรงดึงดูดอะมันแบบ เขาเรียกว่าอุปสรรคขวากหนามที่มันไม่คาดฝันอะมันจะมาอย่างรวดเร็วอะ พลังงานเงามืดอะ พลังงานแห่งความดำมืดอะ เป็นพลังงานที่แบบว่าจะผุดขึ้นมาเร็ว เพราะอะไร เพราะมันความคุ้นชิน มันความคุ้นชินกับเราแล้วเรารู้สึกมันได้ มันเหมือนเป็นจริง เพราะเราเจอจริงๆ มันคือประสบการณ์ที่เราเจอมาไง แต่ประสบการณ์ที่เราเจอมานั้นอะ มันผ่านไปแล้วไง แต่เรายังไปเอาความคุ้นชินประสบการณ์นั้นอะ มาอยู่ไว้ในปัจจุบันขณะของเรา มันเลยกลายเป็นว่าสร้างอนาคตทุกวินาทีผ่านไปจากความเศร้าโศกเสียใจจากประสบการณ์ที่ผ่านไปแล้ว แล้วคุณจะเจอกับอะไรทีเนี้ย ก็เจอกับพลังงานเดิมๆชีวิตแบบเดิมๆ รูปแบบหรือสิ่งที่คุณเจอแบบเดิมๆนะคะ ไม่เปลี่ยนเพราะอะไร เพราะคุณไปดึงเอาพลังงานแบบเดิมๆเก่าๆอ่ะมาใส่ปัจจุบันขณะ พอใส่ปัจจุบันขณะพลังงานความโศกเศร้าเสียใจนู่นนี่นั่นเอามาใส่ปัจจุบันขณะคุณสร้างอะไรอยู่สร้างความโศกเศร้าเสียใจสร้างความผิดหวังสร้างความทุกข์ทรมานแล้วดึงดูดอะไรคะ ดึงดูดเรื่องราวที่คุณสร้างนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ต้องเข้มแข็ง ต้องมีจิตที่แบบว่าไม่ได้ อย่านะอย่าเอาพลังงานลบฉันจะไม่ยอมรับเพราะฉันจะเป็นคนที่มีอนาคตที่มีความสุขบอกตัวเองแบบนี้ค่ะฉันไม่เอาอีกแล้วฉันจะเปลี่ยนตัวเองฉันไม่เกาะติดอยู่พลังงานลบไม่เอาเลย ฉันจะเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมของตัวเองฉันจะไม่เชื่อฟังใครฉันจะไม่เอาคำใครมาคิด ฉันจะเชื่อมั่นในอนาคตของฉันฉันจะมุ่งมั่นในเป้าหมายของฉันแล้วฉันก็จะเดินไปยังเป้าหมายของฉันอย่างชัดเจนมั่นคงเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ไว้วางใจว่านั่นคือชีวิตที่ฉันกำลังสร้าง ต้องบอกตัวเองแบบนั้นนะคะต้องเข้มแข็งนะ อย่าเอาพลังงานลบมาไว้กับตัวเองนะคะให้เอาพลังงานบวกเท่านั้นแล้วชีวิตของคุณก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าอย่างไรนะคะเป็นแบบนั้นนะคะลองทำดูนะนะคะทำไปเลยเริ่มต้นเลยวันนี้จะมีแต่พลังงานบวก พรุ่งนี้จะมีแต่พลังงานบวกคุณทำได้ตลอดไปจนถึงยี่สิบเอ็ดวันติดต่อกันอ่ะมันจะเป็นอัตโนมัติแล้วหลังจากนั้นคุณจะคิดอย่างเดียวว่าฉันจะต้องอยู่ในพลังงานในทิศทางบวกแล้วรู้ไหมชีวิตของคุณอ่ะจะเจอแต่เรื่องราวดีๆเพราะว่าหลังจากยี่สิบแปดวันยี่สิบเอ็ดวันสามสิบวันมันจะเป็นเรื่องราวอัตโนมัติที่คุณน่ะรักษาแสงสว่างตัวเองไว้ด้วยทิศทางบวก แล้วคุณจะกลัวกับพลังงานลบคุณจะไม่เอาเลยคุณจะไม่เสพข่าวคุณจะไม่ดูอะไรเรื่องร้ายๆคุณจะไม่ยอมรับฟังการนินทาว่าร้ายหรือพลังงานที่เป็นแบบ อะไรที่เป็นเรื่องราวลบๆ สงคราม การทะเลาะเบาะแว้ง การฆ่าฟันกัน อุบัติเหตุคุณไม่ดู เพราะว่าอะไร ฉันไม่ยอมรับพลังงานพวกนั้น ชีวิตฉัน โลกของฉันจะเต็มไปด้วยความสวยงามกับสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ธรรมชาติที่สวยงาม ความสงบสุขในใจ เพื่ออะไร เพื่อดึงดูดชีวิตที่สงบสุขและมีอนาคตที่สดใสและสวยงาม บอกตัวเองแบบนั้นค่ะ ให้เป็นคนในทิศทางนั้นนะคะ เข้ามาในบ้านหลังนี้ต้องมีแบบพลังงานบวกนะ ไม่เอาพลังงานลบเนาะ อ่ะ มาดูใบต่อไปนะคะ Flirt นะคะ Flirt ก็คือใช้ถ้อยคำจีบกันคือวาจาอ่อนหวานนั่นเองนะคะ เหมือนคนที่แบบเจอกันใหม่แล้วจีบกันใหม่ๆ เขาใช้ถ้อยคำไหนอะ ถ้อยคำที่แบบพึงใจต่อกันแล้วมันดีต่อใจ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูใบสุดท้าย Children นะคะ มันอาจจะมีพลังงานของประสบการณ์เก่าๆ หรือเรื่องราวเก่าๆที่เจอในวัยเรียนวัยเด็ก หรือพลังงานของการที่แบบว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ เด็กๆนะคะที่มันเป็นอุปสรรคขวากหนามหรือเด็กหรือ inner child ในตัวตนของคุณอะมีปัญหานะคะเขาเรียกว่าดูแลความสัมพันธ์ไม่เป็นแล้วไปดึงเอาพลังงานของคนนู้นคนนี้เขานั้นเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะพัฒนาไปได้ยากนะคะเป็นพลังงานของคนที่อาจจะมีประสบการณ์เรื่องราวของความรักที่เกิดจากความผิดหวัง แล้วคุณก็ เขาเรียกว่าอะไรพอเกิดความผิดหวังแล้วมันมีประสบการณ์เรื่องราวร้ายๆคุณก็ไปจดจำอ่ะเขาเรียกว่าไป record จดจำเป็นความเชื่อนะคะว่า มันมันเป็นพลังงานความเชื่อแล้วพออะไรมาสะกิดใจนิดนึงมันก็ไปคิดถึงพลังงานเหล่านั้นที่เคยเกิดขึ้นมันก็เลยไปดึงเอาพลังงานของความผิดหวังน่ะเข้ามานะคะเขาเรียกว่าไปเกาะติดหรือว่าเสพติดกับพลังงานเก่าๆหรือเอาประสบการณ์เก่าอ่ะเข้ามาไว้ในจิตปัจจุบันของตัวเองความรู้สึกในปัจจุบันขณะก็เลยกลายเป็นความรักที่ไม่มั่นคง ก็เลยดึงดูดความรักพลังงานของคุณเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับความรักที่ไม่มั่นคงมันก็เลยเกิดอุปสรรคขวากหนามเพราะฉะนั้นให้อยู่ปัจจุบันขณะแล้วคิดแต่เรื่องดีๆเอาพลังงานที่ในทิศทางบวกใส่เข้าไปเท่านั้นเพื่ออะไรเพื่อสร้างอนาคตที่ดีนะคะทุกเรื่องเลยถ้าคุณคิดในทิศทางบวกคุณจะเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะนั่นคือพลังงาน <laughs> อ่ามาดูนะคะข้อความสำหรับคลิปนี้เนาะ คนคนนี้นะคะที่คุณจะได้พบเจอเขาอะท้ายที่สุดแล้วคนที่คุณนึกถึงอยู่นั่นแหละคุณที่คนที่คุณแบบ คาดหวังเรามาดูข้อความในใจถ้าเขาพูดคุยกับคุณได้นะคะจะมีพลังงานข้อความอะไรนะคะใบแรกบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหน ฉันก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ดี ทะเลาะกันบ่อยเหรอคะเนี่ย มันมีพลังงานของการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยอ่ะ มาดูนะคะ ข้อความที่สองนะ ข้อความที่สองใบนี้บอกว่าอะไรคะ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิม คนที่คุณเคยรู้จักแล้วนะ ฉันเปลี่ยนไปแล้ว เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วพัฒนาตัวเองแล้วรู้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดขอจัดการนะคะ ชีวิตตัวเองให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับมา เป็นคู่ชีวิตที่ดีกับคุณนั่นเองนะคะ พลังงานใบที่สามนะ ใบนี้บอกว่าอะไรคะ บอกว่าฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟัง ชอบฟังเพลง อาจจะส่งเพลงนะคะ หากันแบบว่าส่งเพลงให้กันฟังอะไรอย่างนี้นะ มีพลังงานนะคะ ใบที่สี่ สิ่งที่เศร้าที่สุดก็คือการที่ฉันเดินจากคุณมาทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่ โอ้โห ถ้ารักอยู่แล้วจะเดินจากทำไมอะ มันมีบางทีมันมีแบบเหตุผลนะคะ มันมีบางเหตุผลที่จะต้องทำให้จากกันทั้งๆที่ยังรักอยู่นะ เออ มาดูพลังงานใบที่ห้านะคะ พลังงานใบที่ห้าบอกว่า ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดคืนกลับมาได้ ฉันหวังว่าจะเอาคำพูด คำพูดของฉันคืนกลับมาได้ แสดงว่าเขาเคย เคยพูดจาไม่ดีกับคุณใช่ไหมคะเนี่ย รู้สึกเสียใจกับคำพูดนั้น อยากจะเอาคำพูดนั้นกลับมานะคะ นั่นคือพลังงานของเขานะคะ อาจจะเคยมีเรื่องราวแบบประทะคารมกันเนาะ คุณทั้งคู่นะ ทีนี้เรามาดูนะคะ Original Love Message เนาะ ห้าใบนะคะ ขอพลังงาน Original Love Message มาดูนะคะว่าข้อความนะคะ Original Love Message นะ ข้อความในใจเขามีอะไรอีกนะคะ My love always with you คืออะไรคะ ความรักของฉันน่ะ อยู่กับคุณเสมอนะ หัวใจของฉันน่ะอยู่กับคุณเสมอ อ่า มาดูพลังงานใบที่สองค่ะ บอกว่ากลับหัวกลับหางเนาะ Can you wait for me baby <laughs> รอฉันหน่อยได้ไหมคะที่รัก นี่อ่านนี่เอา Can you wait for me baby รอฉันหน่อยนะคะ อ่า เขาบอกให้รอเขาหน่อย รอเขาหน่อยได้ไหม ขอจัดการเรื่องราวก่อนนะ More than friend เราไม่ใช่เพื่อนกันนะ มันเป็นมากกว่าเพื่อนนะ อย่าคิดนะว่าเราเป็นเพื่อนอะ ไม่ยอมรับหรอก เออ อันนี้เป็นพลังงานของใครเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนกัน มากกว่าเพื่อนนะ พลังงานใบนี้ please forgive me ยกโทษให้ฉันเถอะ ยกโทษให้ฉันด้วยกับความผิดพลาดหรือสิ่งที่แบบว่าได้ทำลงไปนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวนะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะ ทำให้แยกทางห่างกันไปนะคะ แต่เขาอยากจะขอโทษนะคะ แล้วก็รอเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ มาดูพลังงานใบสุดท้ายใบที่ห้านะ กลับหัวกลับหางนะพี่เมย์นี่ พลังงานนี้อะไรคะ อ่านเนี่ย you are my world นะคะ ก็คือไพ่ The World นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาอยู่ห่างไกลกันได้นะ กับคู่รักคู่นี้นะคะ พลังงานแบบคุณคือโลกทั้งใบ คุณคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย คุณคือคู่รักคู่แท้ คู่แบบโชคชะตาฟ้าลิขิตด้วยนะ เหมือนรักแรกพบด้วยนะคะ แล้วก็จะสมหวังในความรักด้วย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Victory นะคะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าด้วย ไพ่สิบถ้วยด้วยนะคะ เป็นพลังงานความรักที่สมหวังแน่นอน แต่ว่าต้องใช้เวลานะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เป็นปีด้วยเนาะ พลังงานนะคะ ต้องเคลียร์พลังงานอุปสรรคขวากหนามที่เจอก่อนนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดคุณสมหวังในความรัก จะได้พบเจอกับคนในฝัน คนคนนั้นก็คือคู่รักคู่แท้ของคุณนั่นเอง อาจจะเป็นคู่ทวินเฟลมด้วยนะคะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นคู่ทวินเฟลมด้วยนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชม ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ